ยกแล้วว้าเลยเนาะ
ได้ยกเล็กน้อยเลยนะ
อืมนี่ดีได้
ยกเลยนะเด้อคนคู่
ครับเป็นผู้เป็นบาไม่มีกับไปไม่ได้
เออ
หมอผู้ได้ไม่ยอมเสียเปรียบนบดีน้อยได้
ลาวะ
ความยาวพยาวเสื้อเคน อันนี้นะเพิ่นเป็นคู่เป็นบาคนนี้นะ อันนี้นะเป็นคู่เป็นบา
คนก็พี่พ่อค่ายเลย
เอาน้ำไป สนองคนละกวางไปนี่ฮะผีมานี่มัน เรื่องกึ่งกลางไหม
กว้างแต่พวกนั้น ลงมีเธอเอาแล้วเนาะมันมาแล้วสิ
จ้า
อันนี้ได้โคตรกันแล้วมันระวังเตือน
ไฟเด้อ นี่บอกกับไฟนี่นะ
ไป ได้ว่าก็ไปนะ
ก็ไปไม่ได้
ไม่ได้กับไฟไม่ได้ถือมาก จับกระตาพิษนุย
เออแม่ได้สูบยา
ได้แล้วได้แล้ว จ้าจ้า อ่าแล้วเราเอาหมุนดิ
เออสมมติว่าเรามีหมดเราไปนั่งรถกับบ้านต้องก็จะไปนั่งหาลูก เพราะความหวาหมูนี่ล่ะ
ลูกสาวก็เจ้า ลูกเคยก็ให้ เดี๋ยวเราก็ต้องกุ้งนะ ลูกเคยก็ให้เจ้าเจ้า
เอ้าคันละบัดนี้แล้วสาธุซอยมาพ่อป่านนี้ โอ้ยพ่อเพนเด็ดพัดแก้ว มาแล้วค่อยกะว่าในมือนี้แค่ละเด็ดเหตุกาทั้งมาผัดแข็งแข็ง เนี่ยนั่นแล้วค่อยกะว่าเมาแล้วสาธุแล้วจะมุนผู้กล้ากะตามถอน โอ้ยมือนี้แล้วทั้งจะมาผู้เคยค่อยกะว่ามุนหลงแต่บ่เฮา แนวนั้นแล้วมุนเข้าแต่บ่หัน แค่ละในมือนี้สาวนอถือเพแดงสาวนางเพ่งถือไข่เสียง กะตามถอนค่อยกะว่ามามือนี้เยันถูกคนไปหลอง แค่ละมือนี้แล้วมนเอ้ยค่อยกะว่ามามือนี้เทียนทองขึ้นไปใส แค่ละดวงดอกไม้เทียนไตขึ้นไปสา เอาเบิ่งดูแค่ละมาแล้วน้ำกันเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งดูค่อยกะว่าน้ำจำปาเพิ่นใสแค่ละดวงดอกไม้เทียนไตเพิ่นว่าว่า ละ โอ้ยคันละมือนี้แล้วมีเวียกเพิ่นว่านม่นเลยมีการดอกเพิ่นใส่ เวกตติตะไตแค้นกันใส่ให้รับรอง สาธุ มาหัวแล้วคู่เขาเข้าไปหาเบิ่งดูเจ้าเงินเลย เนื่องแล้วขั้นละมาหัวแล้วขั้นก้มตาเข้าไปสู่สิบปีเฮาจังได้เห็นนะ มือนี่แล้วเศร้าฟ้าจังเห็นกันเด้นอ เจ้าเงินเอ้ยขั้นละสิบปีลำ
มาแต่ตูกระบอกกับกัน
เนื่องแล้วขั้นละสามปีลำจังให้ลงมาย่ามมังแค่ละเขาขึ้นเราเห็นเจ้ากันเทื่อเดียวเร็วใด
เออไม่ได้
แฮ่ละไหนมันนี่มาเอาแล้วอันเนี้ยโอ้ย
กับกัน
ซุ่มเจ้าอ่อนค่อยกะขานเร็วได้ ฮ่าละมามือนี่ซุ่มเจ้าวันค่อยกะซอย มาเอาแล้วย้ำเจ้าอ่อนจ้อยจ้อย เดโนย้ำเจ้าอ่อนจ้อยจ้อยหูน้อยค่อยกะฟังสาธุตอน แค่ละขันสมบัติสิโยกขึ้นเพียงตาเร็วได้อันเนี้ยโอ้ย ฮ่าละไหนมือนี่ขันสมาสิโยกขึ้นเพียงคิ้วมือสิมิวสิโยกขึ้นใส่หัวแล้ว แค่ละผมในหัวสิปูลงต่างศาสตร์ ขันละมือสินิ้วต่างทูบเทียนทอง สาธุ คุณพระพุทธอยู่หอกง มือนี่แล้วฮะละคุณพระสงฆ์อยู่หอค่ายคุณดำมังผู้เป็นไงทั้งพ่อดำเพื่อนดีทั้งแม่ผีเพื่อนอาบทั้งแม่ลำจะบ่เล่แม่เจ๋จะบ่นัง มือนี่แล้วทั้งเจ้ายาบอนเย็นเจ้าเฮือนบ่อนอยู่ อันเนี้ยเอ้ย มาหัวเร็วขอส้นตารางเล่าเบิ่งดู ค่อยกะว่ามาหัวเร็วสิขอเข้าตารางโห งา ขั้นละมาหัวแล้วขั้นไปได้ก้มหน้าอยู่ได้ขั้นไงตาอยู่เป่ามากกะปันแล้วได้ โอ้ยพูดละพันกระตอนหัวดอนบ่อยู่ แค่ละว่าของกินพร้อมกายถึงปาก แค่ละในเมื่อนี้ของฝากให้ถึงใจ เมื่อนี้แล้วมาขอส้นตารางเล่าเบิ่งดวนเนี่ยเอ้ย โอ้ยมาขอเข้าตาราง ได้เด้อ ทางหลวงบ่ให้ขวาง ทางสร้างบ่ให้ตัน แค่ละมือนี้แล้วแค่ละทั้งมาให้ซุ่มมุเจ้าบ่อยเฟดขนาดหนาเลยวันนี้เอ้ย ทั้งมานาบ่อยเฟดนะใบทั้งกระบาลบ่อยไฟดินหลุม โอ้ยแค่ละมือนี้แล้วพร้อมกับเปิดปองไส้เบิ่งดูไข่ปองทางทั้งสนามไม่ค่อยลำเบิ่งดู แนวนั่นแล้วเปิดปองไส้ไข่ปองน้ำสาวก็น้ำบอดปองเปลวได้เนออันเนี้ยเอ้ย ค่อยกว่าสาธุพากันไข่กระเจหอยให้น้อยแม่น้ำทางเบิ่งดู มือนี่แล้วขั้นละเปิดประกังเห็นสวมบอนนอนเบิ่งดูแค่ละจัดเป็นตอนหอนลงเป็นบัน ห้าละจัดเป็นบันกันคอบัดสีเอา ขั้นละมือนี้แล้วค่อยกะว่ามีอยากเพิ่นไปว่านม่นเลยมีการเพิ่นไปใส่ มาห่อเลี้ยวเวกตับตีตับไตเห็นการใส่ให้รับรองในหนึ่ง โอ้ยขันละมาแล้วขันขอเพิ่งเขาแกงแพงเขาหนึ่งเบิ่งดูสาธุ ทั้งจะมุ่นผู้กล้าทั้งจะมาผู้เคยกระตามทอน ค่อยกว่ามุนหลงแต่บ่เฮามุนเขาแต่บ่หัน แค่ละมื้อนี้แล้วสาวน้อถือเพแดงสาวนางแพงถือไข่เสียง ทั้งจะมุ่นผู้กล้าทั้งจะมาผู้เคยกระตามทอน พวกพัดบางให้เพิ่นดี แค่ละไหนมื้อนี้วีเมืองให้เพิ่นเสือง อันเนี้ยเอ้ยสีโคตรเป็นเจ้าห่านพร้อมกันอยู่ทางขวาเบิ่งดู แค่ละบัดนี้แล้วจันสุดานวลนางอยู่ดาวทางซ้าย อ้ายแล่น้องทั้งสองความพำมึงดู แค่ละพี่แล่น้องใส่ใส่ลูกแม่เดียว ตีกันเขาสำเภาเดียวเกี้ยงหอยหอย เบิ่งดู แค่ละตีกันเขาเป็นชิ้นตอนเดียวเบิ่งดู ลงเฮือนอย่าได้เหตุบานนั้น แค่ละบัดนี้แล้วมนโดยค่อยกะว่าลงซานอย่าเดชขันบาทสามึงดูจับมูสางหางมูมาฐานกะให้เตาลง ซอยเพิ่นก่อนย่ำเพิ่นกินเพชรกกตาน แนวในแล้วฮะว่าเป็นเฮือนซ่านสิบอลืมคุณเจ้าสาธุ ค่อยกะว่าบัดนี้แล้ว
ว่าเราว่า
โอ้ยขันละว่าลูกพร้อมกันขี่ขัวผายเบิ่งดูหมดเลย มื้อนี้แล้วขันละลายไก่ขัวแพง เบิ่งดู ก็กะลงผู้ตาผาเบิ่งดู โอ้ยแค่ละมื้อนี้แล้วหากกะลงผู้ตานางมึงดูปล่อยไปข้าข้างเขียงให้กับสุยา เนี่ยแล้วมนเอ้ยค่อยกะว่าไหนมื้อนี้บอยไปข้าข้างเถียงหน้าเขียวมาเก่าเบิ่งดู ค่อยกะว่ามาหอแล้วคัดเขาสู่ปากงายเบิ่งดู แฮ่ละมาหอแล้วคล้ายๆปากกว้างเบิ่งดู อันเนี้ยเอ้ยค่อยกะว่าเครื่องบกปามาท้อแล้วไร แค่ละไหนมื้อนี้เครื่องบอกพ่อหามาให้คันแนวใดกูสุดยางเหลวพร้อมกันตกแต่งตั้งสิดีเคียงกูสวนแล้ววันนี้เอ้ยสาธุทอน ทั้งหีบเท่านั้นบ่ให้มอง แค่ละไหนมื้อนี้ข้องละน้อบ่ให้เศร้าเศร้าสีมาบ่ให้เก่า ห้าละมาแล้วอาปากว่าจ่าตันต่อดอมเบิ่งดูตกมาในปีนี้
ไข่เนี่ยเราบอก
แล้วนะแล้วขั้นละมาแล้วอันนี้โอ้ยขั้นบ่จบพร้อมกันถามบ่งามพร้อมกันเบิ่งเบิ่งดู มาหอแล้วตาขวาเบิ่งป่องไตตาซ้ายเบิ่งปองถึง แฮ่ละมาหอแล้วจับเบิ่งต้นขาล้นเล่ให้เบิ่งเงือง มนเลยไปกะมามาหอแล้วจับเบิ่งต้นขาล้นคอสิต่อความ โอ้ยขันละมือนี้แล้วขันบ่จบให้ไปถามเบิ่งดูไปกะว่าบ่งามนำไปบอกขันละบอกใส่หูให้เราบอกใส่เก่าวันนาให้จื้อเอา แฮ่ละมาหอแล้วขันตาเยี่ยมไปตาในเยี่ยมสองแค่ละตาบอกกองสอดสองมองดูเบิ่งดู มาหอแล้วเฮือนสูงขึ้นไปลำ แฮ่ละมาหอแล้วเฮือนต่ำเข้าไปคอยมนเลย นั่งอยู่เฮือนซอยคอยหลานเพิ่นเบิ่งดู แฮ่ละนั่งอยู่ศาลซอยคอยลูก แค่ละเมื่อนี้แล้วแค่ละลูกเพิ่นไข่ในเฮือนซอยเพิ่นเบิ่ง บ้านจังหนึ่งห้าละหลานเพิ่นไข่ในบ้านซอยเพิ่นน้อยเบิ่งดู คนผู้นี้มันบ่เป็นอ่อนซ้อนแล้วใด แนวนั้นแล้วฮะแล้วคนผู้นี้มันบ่นอนลงซุ่มซุ่มเฮาบอกคือเก่าอ้าปากว่าจาตานต่อดอม มันจังนึงแล้วคำเพลงโอ้ยขั้นบ่นั่งก็เป็นขอนบ่นอ มันจังนึงแล้วขั้นบ่นอนก็เป็นเสียงหัวใจเวียนเป็นมาปิง งัวและควายสิมาตกกินยอดบ่นอ แค่ละต่างและมาสิมาทอดกันกินได้ ห้าละคนผู้นี้มันบ่มีนอนซ่อนแล้วได้นอนลงซุ่มซุ่มเฮาบอกคือเก่า เอาเบิ่งดู รักษากวาดเก่าให้เท่ารักษาเจ้าให้อยู่ดีเบิ่งดู ไม่ไปเอามาสิ ห้าละเนี่ยแล้วผีไปเอามาต้องของจังไรใส่มาพานุ่งหน้าลายนางน้อยอยู่บ่ดีบ้านจังหนึ่ง บ้านจังหนึ่งนั่นแล้วอันเนี้ยเอ้ยคำเพลงเอ้ย โอ้ยแค่ละบ้านจังหนึ่งน่ะแล้วค่อยกว่าส่งความขืดก่อสิโยอิงเสาแล้วได้ บ้านจังหนึ่งน่ะแล้วส่งความเอาก่อสิโยอิงดัง
โอ้ย
มือนี่แล้วเงินบ่มีสะดังเสียวอย่างมาเป็นแกนมันบ่แน่ดึงตึงลงต้องสั่งหน่อยเอาเบิ่งดู ซอกเป็นพึ่งของเพิ่นบอนมันนะ
แล้วไป
ฮะละมาแล้วซอกเป็นบ้าบอนที่อันเนี้ยเอ้ย ยกฝาเงินอยู่ทางในไข่ฝาเงินอยู่ทางนอกเบิ่งดู ประตูในมีผู้ใส่ไล่ต่อบ่นอ โอ้ยคันละแนวแล้วคันประตูนอกมีผู้ใส่ไล่ดันบ่คนผู้นี้สั่งบ่สินกะหยัน
เอากระจายสิ
ฮะละคนผู้นี้สั่งบานต้องย่องไปมากคือเก่าอาปากเว้าจาตันต่อดอมเบิ่งดู ผิดตั้งใจทางใดบอกข่อยแน่ผิดทางใดเตะๆซุ่มเจ้าให้ว่ามา
โอ้ก็ว่าเราเลยแต่มันเป็น
คันละวันนี้แล้วมีถอยบอยอ่ำมีคำบ่อยเสื่อง ไว้กะว่าตามในห้องของประจำวันเตง โอ้ยคันละวันนี้แล้วทำในห้องของเพิ่นบ่แต่งตามเลี้ยวขั้นบ่ได้ขัดคอขัดข้อขัดขนองบ่โน บ่ได้ขัดจังของเสียไว้กันใส่ป่า ห้าละบันนี้แล้วทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นั่นก็ตามท่อนนั่นยาโอ้ย โอ้ยทั้งเจ้าท่านผู้อยู่นี่ได้เนอ อันเนี้ยเอ้ย ท่านตาดินบ่ได้แง่ขึ้นฟ้า ท่านตาหญ้าบ่ได้แง่ขึ้นมือ เนี่ยนั่นแล้วแล้วต้องมาในปีนี้บ่ได้อุกเขาลุกกว่าปันไฟมั่วมืดบ่นอ ห้าละไฟบ่ไหม้สั่งมาวันดอกแผ่นดินแล้ว ท่านนี้นางนี้แล้ว ท่านนี้นางนี้แล้วแล้วกันกินข้าวบ่ได้หวานแกงจานบ่ได้เสพแล้วใด บ้านจังหนึ่งกินน้ำสั่งยาคมกินนมสั่งยาหา โอ้ยอันยาโอ้ยขั้นละบันจังขั้นกินข้าวมันบ่ตกทองนากินปลามันบ่ตกทองน้อยบ่หวานจอยดังเดิม ขั้นละไหนมื้อนี้ไปมากันนะของงอแงหาเงิน ไปก็ว่าไปมาคันนะโคเอาไว้ขันต่อความเอาเบิ่งดู ทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นั้น โอ้ยอันนี้เอ้ยทั้งเจ้าทานผู้อยู่นี่กะตามทอน มื้อนี้แล้วคันตาดินบ่ได้แง่ขึ้นฟ้าบ่นอ อันนี้เอ้ย โอ้ยคันละมื้อนี้แล้วคันตาหญ้าบ่ได้แง่ขึ้นบนบ่ บ่เดี๋ยวก็ลุกมัวปันไฟมัวมืดไฟบ่ไหม้แม่น้ำเนี่ยมาอ่อนกันเป็นดิน ซุ่มหมดเจ้านั่นแล้วบ่ได้คัดหน้าของงอแง่หาเงินบ่โนบ่ได้คัดหน้าคอเอาไว้คันต่อความ บันจังนึงแล้วฟ้าห้องความอย่าลืมความข่อยอื่นสร้าง ท่านละบันจังหนึ่งฟังเสียงฟ้าห้องมาเรื่องตึมตามอย่าลืมข่อยดอกสร้างความ ทั้งละคุณพระพุทธหอคงกระตามทอน เมื่อนี้แล้วคุณพระสงฆ์ที่หอค่ายคุณดามังผู้เป็นไง คุณพระพุทธถือขันค้ำมันแย่เลย ถ้าละคุณพระธรรมถือขันแก้วได้นะ เหลวท่านละบัดนี้เลวทั้งหีบบ่ได้มองบ่ โอ้ยอันนี้เอ้ยของละน้องบ่ได้เศร้าเศร้าสิมาบ่ได้เก่าบ่นออ้าปากก็ว่าจาตานต่อดอมเบิ่งดู ตั้งแต่นี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปหน้าฮีดบ่มองของบ่เศร้าเศร้าสิมาบ่เก่า รักษาความคบกันเท่ารักษาเจ้าให้มันยืน เพียงปีหน้ามาจะให้เว้าต่อเว้าจ่อยจ่อยหูหน่อยกะเงียงตั้ง แนวแล้วเนี่ยเอ้ยคันบ่ได้ขัดคอขัดคอขัดกะน้อง ไปก็บ่ได้ขัดจังของเอาไว้กันใส่ป่ามึงดูสาธุทอน ทั้งพอดำจึงวันดีก็ตามทอน โอ้ยเนี่ยเอ้ยทั้งแม่พี่เฮือนอยู่ทั้งแม่ลำจะบอลเล่แม่เจ๋จะบอลหนัง ทั้งเจ้าเหยาซุ้มเจ้าบอลเยือนเจ้าเฮือนบอลอยู่ ทั้งเจ้าเสื้อแม่ไล่สายแม่ร่องเสื้อพี่น้องใส่ใส่ลูกแม่เดียว ซุ้มเจ้านั่นแล้วขั้นบ่ได้ติดพอดก็ย่อยบอลเนี่ยเอ้ย โอ้ยขั้นบ่ได้ติดห้อยกลางยางบ่ บ่ได้ติดตามตุนตามตุนตามไหลบ่นอบ่ได้ติดตามตุนน้ำคนมอมอีนาง ตั้งแต่ฟ้าห้องปังอย่าลืมความข่อยเอินสร้าง นายเนอ ฟังเสียงฟ้าห้องมาลืมตึมตามอย่าลืมข่อยดอกสร้างความเสื้อบ่มีติดแถวบ่นอ แฮ่ละบัดนี้แล้วแนวบ่มีติดต่อ บ่สาธุ ค่อยกะว่ามาโหเลว แฮ่ละมาแล้วเนี่ยเอ้ยค่อยกะว่าเหลว มันจะนึงแล้วเจ้ากับข่อยจากกันในมันคองเบิ่งดูเจ้ากับข่อยจะเว้าให้คองกันเบิ่งดู บ่ให้คัดหน้าของงอเงหาเงิน ซุ่มเจ้าแล้วบ่ให้คัดหน้าคอเอาไว้ขันต่อความ มึงดู ขั้นบ่จุบได้มาถามแล้วได้เจ้าเงินเอ้ย โอ้ยมื้อนี้เอาขั้นบ่งามได้มาเบิ่งทั้งแม่ลำเจ้าบ่เล่แม่เจเจ้าบ่หนังทั้งเจ้าเหยาซุ่มเจ้าขันบ่เยือน ขั้นละวันนี้แล้วทั้งเจ้าเงินบ่อนอยู่กะตามถอนทั้งพอดำเพื่อนดีแม่ปีเจ้าเงินอาด โอ้ยซุ่มเจ้านั่นแล้วข้าแม่งโอ้ยขั้นบ่ได้คิวว่าต่างสร้างซุ่มเจ้านั่นแล้วบ่ได้ขี่ดูข้างอีนางลาต่างเฮอบอนง ขั้นละได้สั่งมามาขายได้สั่งใจมาว่าจำมันมันสันทิ้งให้มันเพียงมึงดู ร่มเสียหอยหาหอยมาตองให้บ่ติง โอ้ยข้าละมือนี้แล้วข้าละว่าจังไหนใส่ใจจังสันเว้าจันจันขันข้อบัดเสียวเบิ่งดู ห้าละบัดสิลมน้ำสกายเบิ่งดู โอ้ยข้าละมือนี้แล้วบัดสิตายนั่งสบายปิ่นขึ้นมาของเก่าได้เนื้อแพงเอ้ย คนผู้นี้นั่นแล้วขั้นสิตายจ้อยช่วยอ้อยไว้ให้เราคืน มันจังนึงนั่นแล้วคิดว่าเจ้ายังเงาอยู่คือแหวน ขั้นละมือนี้แล้วขั้นละคิดว่าเจ้าใบเอาแหวนมาแย่งเบิ่งดู เสียเอาแสงเดือนดาวส่องแท่งกระบองไต โอ้ยสายจิตลำลงในใส่ใจพันยังอยู่ เอาเบิ่งดู ทั้งเจ้าให้ตรงขวากระตามทอน ขั้นละมือนี้แล้วทั้งเจ้าหน้าทงกว้างบอนทางหน้ากาวานทั้งเจ้าห้วยบอนยองเจ้าคล้องบอนยัง โอ้ยขั้นละมือนี้แล้วทั้งผีเพจอยู่ในหนองผีคล้องอยู่ในบุง ทั้งผีเพจนาลายผีพายนาเว ขั้นละมือนี้แล้วอัญญาโอ้ยซุ่มหมูเจ้านั้นแล้วขั้นพอได้หักใหม่กินหมดบ่นอซุ่มหมูเจ้านั้นแล้วขั้นพอได้ลูกน้ำขัดกินปลา แฮ่ละบัดนี้แล้วค่อยกะว่าข้าแม่งเอ้ยกกปีก็ได้กินข้าวห้างนะแล้ว เมื่อนี้แล้วกลางปีกินข้าวมาเอาปลายปีมากินข้าวไหม โอ้ยข้าลาบุดูน้องนาไทยอีนางหลายอยู่ดียาวเบิ่งดู บ่อยกระดาของอลาเงี้หาเงิน แล้วแล้วไว้ขนาข้อขนาไว้ต่อความ อันเออ วัดกะว่าบันจังหนึ่ง ขั้นละบันจังหนึ่งนะแล้วข้าแม่งโอ้ยตกมาในปีนี้มันกระต่างขั้นปีกาย แค่ละบันนี้แล้วงัวควายตายบ่กินยาแค่มาตายมันบ่เห่าไหน แค่เต่าตายมันบ่ดินสิเป็นมงต่อให้นะ บันจังหนึ่งนะแล้วขนาดเต่าแก่แล้วย่อขาดบ่อยากไหว แค่ละคนพรีเต่าแก่แล้วย่อไทยบ่อยากขึ้นดวงมาล่าบ่อยากเกิง ค่อยกว่าสาธุทั้งผีเพจอยู่ในหนองกระตามถอน โอ้ยบันนี้แล้วทั้งผีคล้องอยู่ในบุงกระตามทอนทั้งผีเพจนาลายผีไพ่นาเว แค่ละมือนี้แล้วครับแม่เอ้ยซุ่มเจ้านั้นแล้ว โอ้ยบ่ได้คณะของงอละเงหาเงินบ่โนบ่ได้คณะขอเอาไว้กันต่อความ ขั้นบ่จบได้หาถามบ่งามได้มาเบิ่ง บัดนี้แล้วขั้นตาขวาเบิ่งป่องตาย เหลว ค่อยกว่าตาซ้ายเบิ่งป่องเถิงเบิ่งดู ขั้นฝนตกบ่ให้ดุงขั้นไปนะ แค่ละคนผู้นี้ขั้นละฟ้ามองบ่ให้ดุงขั้นไปไกลได้หนึ่ง ก้อนจะไปมีเหือไปขี้ค่อยขวามีเหือขวา ขั้นละลูกตาปลาให้มาเฮือน ลูกตาสวนให้มาบ้านขั้นขี้การมานอนอยู่ในห้อง บ้านนี้แล้วขอเป็นพ่อสีสอยขั้นใบหน้าลูกหลานแควน โอ้ยคำแพงโอ้ยขนาดนี้ดึงตึงลงต้องสั่งบ่หวยแล้ว พวกฟังมันไปสิเว่คอยบอกว่ามาพามาเป็นพึ่งเปียงเดียว คือเงียบแท้
หมอลำหมอลำหมอลำลำหมด
ครับ โอ้ยขันละบันนี้แล้วเมื่อตั้งไปบ่ยอมยามเมื่อตั้งมาบ่ยอมเศร้าสาธุ แค่ละตาตั้งหาบาขันทั้งสี่กะตามทอน แห่ละในมือนี้ท่อนละในอยู่พื้นไหนมาคำสวยสู้ใต้ลงเรือสียศสียานกำไฟกว่ามึงคนเป็นเขต แห่ละผงประเทศเขลอมต้นเจ้าคู่พระองค์เบิ่งดู อันเนี้ยโอ้ย พวงอันนี้คอยละน้ำไปเห็นแล้วได้ แห่ละบันนี้แล้วได้ในนี้ค่อยละน้ำไปเบิ่งตาขวาเบิ่งป่องไตตาซ้ายเบิ่งป่องเทิงเอาเบิ่งดู ค่อยกว่ามาหอแล้วเป็นเล็กเป็นดวงกาเบิ่งดู แห่ละมาหอแล้วคันเป็นผ้าเป็นดวงคม เข้าเมืองบ่ให้ย่านเข้ากะบ้านใหญ่กว่าเบิ่งดู เข้ากะลือลือแล้วบ้านเจ้าคำดีแล้วเป็นนักเลงคนเก่งเป็นนักเลงแต่น้อยความสู้กับบ่ถอยสร้างต่อสร้างบ่ให้หน เนี่ยแล้วเนี่ยเอ้ยคันละมนตมนจะให้ย่านเบิ่งดู ข้าละห้องแหละผ้าให้ต่างผ้าดงห่มหนาวเบิ่งดู ห้าละคนวันนี้ตกปีหนาวข้าปีไข่ได้ปีเป็นเห็นปีป่วยสาธุ โอ้ยคำแพงโอ้ยค่อยกว่าทั้งแถนหลวงผู้ปันเบา แนวนั้นแล้วแทนเท่าผู้ปันคิง ผู้ปันลูกอีนางน้อยให้เป็นตุน แค่ละพันเดียวขั้นปันคนอีนางหลาให้เป็นเสือกะตามถอน ห้าละคนผู้นี้คอยมุมข่าวง่ายเบิ่งดู โอ้ยข้าละบันนี้แล้วคนผู้นี้คอยกายข้าวมือเบิ่งดู ขั้นข้อมือเพิ่นให้ปั่นข้อวันเพิ่นให้แบ่ง ห้าละบันเดียวขั้นละว่าไว้แจ้งแปลงข้าไปให้มวลว่าจ่อยๆหูน้อยให้ยางฟัง เศร้าฟ้าเพิ่นผู้ทรงอีนางน้อยลงมาเห็นกัดตับตอน ห้าละบันเดียวเศร้าแทนเพิ่นผู้ทรงมาเกิด โอ้ยห้าละจุดกำเนิดมันเกิดกับโตเดโน ขอเบิ่งดู โอ้ยข้าแม่งโอ้ยค่อยกะว่าขอตาป้องกันให้เบิ่งดู ข้าละพันนี้แล้วขอไต่พ้องกันจงขอกี่เพียอย่าจมมอและมีเบิ่งดู ตั้งแต่ไปแล้วขอให้มุมกาวงายกายข้ามหู โอ้ยเมื่อเดียวก็ฟังมันไปสิเว้คอยบอกว่ามาพามาเป็นเพิ่งเพียงเดียวเบิ่งดู ตั้งแต่ไปแล้วผมในหัวสิบ่เปื่อยขั้นเป็นหยาบ่แทนเอ้ย โอ้ยข้าละเสียและผาสิบ่เปื่อยขั้นเป็นดินบ่โนขั้นเป็นดินต่อมาป่าแผ่นบ้าต่อมาเปียสิน้ำหนกระดูดอม บันจังนึงนั่นแล้วขั้นตกไกลไปหน้าขึ้นมาของเก่า อ้าปากว่าจ่าตันต่อดอมเบิ่งดู ห้าละพ่อจะแล้วไว้นาเข้ามาหา มือนี่แล้วพ่อจะแล้วไว้ตาเข้ามาสู้สู้กันกับบ่นาง เจ้ากับข่อยจ่าว่าไว้ของกันเบิ่งดู โอ้ยขันละในมือนี่คำแพงเอ้ยขันละบันสิลมให้นกเจ้าไปล้มต่างเบิ่งดู บันจังนกมันสิตายให้นกย่างไปตายเปลี่ยนเอียนอยู่น้ำแค่นตายเกลี้ยงยาเหลือ
ไข่แล้วไม่ประตู ก็เต็มเฮิรนมากระตูนะ ล่มกระเจ้า
แล้วแล้วขันละบันนี้แล้วหมอเพ่งพากาตาตกต่ำเบิ่งดูค่อยกว่าสาธุ โอ้ยขันละหมอเพ่งพาแล้วขันกระดานเขียนขีดลงเหล็กตั้งสาแล้วต่อก่อน ซักกกซักกากเป็นไม่บากเป็นหมอหูห้า ขันละจับสองขากระแต่ตกต่ำจับเธอหนึ่งถึงแม่น้ำน้อง ห้าละจับเธอสองถึงกระดองเก้าห้าง จับเธอสามมวยล่ามปกปากหูเขีย ขันละจับเธอสี่ยาปากกาจับเธอหายาบากกระบกจับเธอหกขี่ไม่ดกปกวัวคุยเสียก จับเธอเจ็ดไทโลแดงอีแลเขาจับเธอแปดสี่ตากแดดไปลมกลุ่มมันจับเธอเก้าเดากระจำบ่เดากระจำ ขันละบันนี้แล้วจับเธอสิบแล้วคำแพงโอ้ยมันกะลิกะหูพ่อเป็นหู เอาเบิ่งดู สิพ่ออยู่พ่อกินบ่น้อง ตั้งไว้เล็กไว้ไผ่มาทองต่างเวียงท้องไว้ไผ่มามาง ถ้าเราอยู่จุดสางห้องกว้างให้อยู่ดี ถ้าละบันนี้แล้วตับปอใส่ของทางในคือเก่าอยู่บ่ ค่อยกะว่าตับปอใส่นั่งอยู่ว่าสีตวงเบาบ่ โอ้ยอันนี้โอ้ยขันละตับบ่เป็นตับไม่งอดปอดบ่เป็นปอดไม่ใหญ่เบิ่งดูว่าจะได้ใส่ใจจังสัน ถ้าเราจะจันขันคอบัดเสียเอาเบิ่งดู โอ้ยขันละบันนี้แล้วคนผู้นี้ขันเป็นไม้มันสิบ่จุดตายบ่เนี่ยเอ้ย แน่แล้วฮะแล้วคนผู้นี้เป็นหวายบ่สุดยอดบ่ สุดยอดคนไทยได้เบิ่งดู โอ้ยบัดนี้แล้วสุดยอดไม้พร้อมกับผงใบซ้อน เฮ็ดไปแล้วมีอ่อนสอนนอนอุ่มซุ่มซุ่มมาไว้คือเก่า ฮะละบัดนี้แล้วสาวกว่าในเต่าเบิ่งดู อันเนี้ยเอ้ย โอ้ยขันละบัดนี้แล้วรักษาเจ้าอีนางลาให้มันยืน ขั้นใส่สัวยังสีพี่อยู่บ่ ฮะละบัดนี้แล้วใส่ปียังสีใหญ่ น้องงาไทยอีนางลาให้อยู่ดีเบิ่งดู ขั้นละตับบ่เป็นตับแมงงอดบ่น้อง โอ้ยขั้นละบัดนี้แล้วขั้นละปอดบ่เป็นปอดแมงใหญ่บ่น้องอันเนี้ยเอ้ยสาธุทอน ขั้นละเว้าจังไดใส่ใจจังสั้นเบิ่งดู มื้อนี้แล้วขั้นละเว้าจะจันขั้นขอบัดเสียเอาเบิ่งดู อันเนี้ยเอ้ย เอาก็เด้อ แปลว่าคากอยู่บ้านเฮาก็ดีหมอลำหล่นเงียบกิบ บางบ้อนนะจะว่าคุยกันแล้วหมอฮอตนี่เจ้าของความละล่ำ ไอ้หมอบ่ต้องนะเราเอาเก่งอยู่แต่เราหักล่ำเก่ง ถ้าเรามีเก่งแล้วก็มีมาฮอดผี
เออ
ฟังเย็น
มันมีดังมันก็มีฮอดหรอวะ
จ้อยๆแล้วเป็นตาฟัง
หมอมีคือหมอได้การทำการเสี่ยงทายมีคือกันทุ่งค่ายมีคือกัน อืมกะมากอกอยากกะมาขออยู่ขอกีฬากะมีเฮตีเด้อเอาสาธุสการเด้อเจ้ายาวมงเหินเจ้าเหินบงอยู่เมเอ้ยมาหอแล้วก็ดีคู่เข้าหาคู่ขาใส่เลยได้บ่จบน้ำถามบ่งามน้ำบ่ตาลักเยี่ยมไปตาหน้าเยี่ยมส่องตามองกองสอดส่องมองดูเฮิรนสูงขึ้นไปล่ำเลยเฮิรนต่ำไปคอยเลยได้
เป็นหมอลำใหญ่แล้วมันยังว่าเอ็ดน้ำ
นางอยู่เฮิรนคอยลานยังอยู่ซ่านคอยลูกลูกเจ้าไข่ในเฮิรนพบกันเบิ่งหลานเจ้าไข่ในบ้านกระเบิ่งแย่ง เบิ่งผ้าแกงแย่งเพื่อเขาถามแล้วเจ้าทีบนอยู่นั่นเจ้าฐานบนอยู่นี่ก็ดีบ่ได้คัดหาคองอแงหาเงินบ่ได้คัดหาคอเอาไว้ต่อความคุณพระพุทธอยู่หอกรุงคุณพระสงฆ์อยู่หอคายคุณธรรมังผู้เป็นใหญ่ก็คือกัน
อันนี้มันจบแล้ว
ยามเช้าบ่ห้อยงาแดงยามแลงบ่ห้อยงาหมู พอด้ามมือดีแม่ผีเฮินอยู่ก็ดีแม่ลำมองเล่แม่เจบนหนังก็ดีบ่เป็นหยังเจ้ายาวบ่เดินเจ้าเฮินบ่อยู่
มันเป็นเผือบ่า
บ่ได้ขี้โหต่างสางบ่ได้ขี้ดูข้างต่างหือตกมาในปีนี้ต่างปีกาย
มันคือเจ็บคือโปดอยู่มันเป็นเผือ
งัวควายตายมักยาโมควายตายบ่กินยามาตายบ่เฮา ซาฟ้าส่งมาแห่ซาแทนส่งมาเกิดจุดกำเนิดมันเกิดกับตู่ฮอดปีฮอดเดิน
เออ
เออตกปีหนาวข้าวปีไข่ได้ปีนี้ปีโป้ย รักษากว่ายังสิเต้ารักษาเจ้ายังสียืนอยู่ดอกเด้อ อ้าวคันตกไก่ไปนะ บ่คือค้างคือข้าอันนี้นะ มีเส้นสามอยู่ ตกปีหนาวข้าวปีไข่ได้ปีปีปีโป้ยตกปีซื้อ
ยัง
เออตกว่างนี้อืมยังพอรักจมก่อนไม้หนีบคอ เออ ไม้หนีบคอว่างนี้เราบอกเป็นยัง
ก็เพิงพ่อหมอ
รักจมต่อบอกคือว่ากำมันมีเยอะจบแน่ตกมาในปีนั้นเด้อ
เพิงเพิ่นนี่แล้วไอ้นั่นเรื่อง
เพิ่งหมอนี่ละเอ็นเริ่มเพิ่งหมอ
เออตกปีตกเดือนมัน
เท่านี่ละ
อัน
ใช่ว่าตาแจ้งหั่นแล้ว
ลา หมอละเยอะไปหาคือไปหานี่นะเด้อ อ่าใบคูณคูณเก้าขอย่อเก้างามมาในผาได้บ่
เอ็ดมื้อนี้บอก
เอา ขอบหามื้อนี้นะไปหากระเซ้าเขาเดียวก็ได้ไปหาหน้างมันน่ะนะเอาซ้ำนี่
ไอ้ยอ
นั่นเด้
งามันน่ะ
งามมันน่ะ
เออ
มันได้งาม
สักอัน
เออ คูณเก้าขอก็ให้มันเป็นคอลง
เอา
ย่อเก้างามมันเป็นงามลงมีต้องเอาง่าย
ไปเลยแม่บัดนี้
เอาโซ่ซ้อนี่เอานี่ไปวัดเอาโซ่ไหมอันนี้
เออเอาโซ่มันไป
เออ
ไม่
แม่
เอางาม
เอา
นั่นเป็นหมอ
เกา
เอาเอานี่เอามันมีเก่าอยู่นี่บายบุรุษ อ้าวเดี๋ยวนั้นละเด้อไปหามา เออ ฟังกันละเมา แล้วมันมีอัน อืม